โดนเอือ
หัวตี้หัวตี้หัวตี้
หาองศาผิดชีวิตเปลี่ยน
ถูกอีกคิว
เอาละได้เวลาหนึ่งสอง ยี่สิบหกเอาไปกิน
อ้าว
เฮ้ยอย่างน้อยหนูก็ชนะ เย้
ทำไมก็ตาหนู ตาหนูบ้าง
เดี๋ยว อันปันสู้กับป้าเนี่ยนะ เดี๋ยวป้ากดเลย เอา มันค้างอ่ะอ๋อ
เค โอ
เย
เล่นอะไรอ่ะ
สติ๊กแมน
อ๋อสติ๊ก
้ต่อไป
โอ
แมน
อันปันสู้กับป้า
้ยโอ้ยเอกสาร
หนูขอสู้กับฟ้า
ตื้อ
มาดิ
ตื้อตื้อ
ให้หนูเยื่อก่อน หนูอยากเยื่อก่อน
นุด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 ยายติ๊กอุจู
ก็
เดี๋ยวให้ป้าซื้อก่อน
ดูกดติ๊ก ทำไมคือกลายเป็นมืออาชีพล่ะ
โอ้ย
อุ้ย
ป๋าคำนวณผิดสองครั้งเอง
เออ
แต่แต่นอกนั้นฟ้า
ป๋าเล่น headshot อย่างเดียวป๋าไม่เล่นหรอกโดนตัวธรรมดานะ
เออผมขอซื้อตัวไอ้นั่นได้ไหมตัวโทรศัพท์อ่ะ